สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวมันนะคะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันที่ Outlet นะคะที่สุวรรณภูมิ เครื่องบิน
747 คาเฟ่
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify
นี้นะคะเรามานั่งรอรถ
ที่ Airport Rail Link สถานีมักกะสันเนาะ
ได้เป็นรถฟรีใช่ไหมที่ไปส่งรับส่งให้ที่มักกะสัน
ใช่ อันนี้มันจะมีเที่ยวจากที่สถานีมักกะสันไปที่ Airport Rail Link แล้วก็เที่ยวกลับนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรอบเที่ยว 10:30 เนาะ
ได้เดี๋ยวเรารถมาแล้ว
โอเค
รถมาแล้วนะคะนู่น
ไป ขอบคุณครับ
เข้ามาข้างในแล้วนู่นมีแบรนด์นี่
โอเมโลคิมจอมสันนี่เขาหยิบโบชัวมาด้วยเตี้ยไหนลองเปิดโบชัวดิมีอะไรบ้างโอ้
จะมีบอกว่ามีที่ไหนบ้างฮะ
ใช่
โอ้เยอะอยู่เนี่ย
เยอะตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องเดินใช่เดินฟึบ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 นี่โซนอาหารอยู่ฝั่งนี้หมดเลย
ใช่เหรอ โอ้ยอยากไปดูโค้ด
ไป
ไปกินข้าวก่อนไหม
ก็เดินเราต้องเดินผ่านร้านอยู่แล้วไง
อยาก
To be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
มากิน พูดค่ะ
ตอนนี้เราเดินมาเรามาอยู่กันที่ Food Republic ไป ตัวจะกินอะไร
ข้าวมันไก่
ไหนเห็นได้ไงว่ามีข้าวมันไก่โอ้ของกินเพียบเลยนี่มีแลกบัตรนี่ซ้ายมือเตี้ยนี่ของกินเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรกินบ้างโอเคไปแลกบัตรก่อนไป
300ค่ะ
300ครับ ไปเดินดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง กินอะไรส้มตำแซ่บมีก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ จีรพันธ์ไก่ย่างข้าวมันไก่สิงคโปร์ก๋วยจั๊บมีขาหมูเทียนชัยมีผัดไทยหอยทอดตัวกินอะไรจ๊ะนี่น่าจะโดนร้านนี้แน่นอนเลยตัวกินอะไรอ่ะข้าวมันไก่สิงคโปร์อีกแล้วนี่แฟนพันธุ์แท้ข้าวมันไก่เลยมีอะไรบ้างครับ
ที่รักเรากินเป็นแบบ เป็นจาน เอาแค่ข้าวมันไก่ธรรมดา
เดี๋ยวเราดูข้าวมันไก่นี่เซ็ต99 บาทจะเป็นอย่างนี้
สั่งข้าวมันไก่สิงคโปร์มานะคะ นี่เริ่มจิ้มมาแบบ4แบบอะจานละต้อง60 70
แต่น่ากินมากเลยอ่ะ
นะน่ากินปะ อร่อยนะไก่นุ่มดี
โอ้น่ากินนะเห็นแล้วหิวเลยอ่ะ
ชุ่ม
ชุ่ม
ไก่มันชุ่ม
เมื่อกี้ข้าวมันไก่แล้ว
จานเถอะ
ตบท้ายด้วยหอยนางรมทอดจ้า
จานใหญ่มากเลยอะ บีเบนอยากกินใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เบอเริ่มเทิมเลย แต่ต้องกินกับหอยนางรมครับผมจิงกะเบลจิงกะเบลจิงกะโบกะเบลจิงกะโบกะเบล
จะได้ไหม
อร่อย
อร่อยเอาทำไมเบิ้ลล่ะไหนบอกอิ่มแล้วเมื่อกี้เขาดูเขาใส่แป้งแล้วก็เขาเอาไข่อะตอกแซมตามที่มันเป็นรู
อร่อย
โอเคนี่เดี๋ยวเขาจะกินข้าวขาหมู อ้วนๆทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวไปเดินดูต่อแล้วมีอะไรบ้าง
เดินดูกันจ้ะไป
ตอนนี้เราเดินกันมาที่ช็อปรองเท้านะคะ นี่จะเป็นช็อปไนกี้
ไนกี้ช็อปใหญ่มาก
ใช่ แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นช็อปอาดิดาส
ช็อปอาดิดาสก็ใหญ่ไม่แพ้กันนะจ๊ะ จริงๆมันมีหลายช็อปเลยนะ ตรงนู้น Converse ไปเดินดูกันเดี๋ยวว่ามีอะไรบ้างโปโล อันนี้ Camper Skechers อันนี้โอ้ยมีพิซซ่าด้วย มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็นี่ช็อป Anello ลดเยอะมากเลยนะ 70% on top อีก10
มีจุดบริการรถแท็กซี่ด้วยนะคะ
ไปเดี๋ยวเราไป 747 คาเฟ่ เย้ๆเจอกันที่ร้าน
ถึงคาเฟ่แล้ว คาเฟ่เครื่องบิน
747 คาเฟ่
อันนี้จะขึ้นข้างบนนะคะ ก็ต้องซื้อตั๋วนะคะ เข้าคนละ120 บาทใช่
แลกน้ำได้แก้วหนึ่ง
แลกน้ำไปแก้วนึง แล้วก็นี่คิวเป็นชั่วโมงเลย
ชั่วโมงครึ่ง 74 ตอนนี้ 14 จ้า
เราไปหาถ่ายรูปตรงข้างล่างเครื่องบินก่อนดีกว่าเนาะ
โอเค ได้จ้ะ
รอขึ้นเครื่องค่ะ มานั่งตรงนี้นี่ถ่ายรูปกัน แท็กซี่ตุ๊ก
ข้างหลังเป็นทางเครื่องบินไปนั่งรอดีกว่าไปรอเดี๋ยวเขา
ขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ตั๋วสายการบิน
747 คาเฟ่ ไปขึ้นไปถ่ายกัน
ขึ้นมาข้างบนแล้วตรง
อยากให้มีความลึกลับนั่นเอง
อยู่ข้างหน้า
นี้เป็นอะไรอ่ะ
ครับ
ตัวข้างหน้าเครื่องบินปีกเครื่องบิน
และในอีกหนึ่งส่วนที่พลาดไม่ได้เลยนั่นคือบริเวณพื้นห้องโดยสาร
ฮะ หัว
ที่ผู้โดยสารเดินไปเดินมาตั้งแต่หน้าเครื่องบินจนไปถึงบริเวณด้านหลังของเครื่องบินครับ
หัว ไป เราไปดูไปหาที่นั่งกัน
มาชั้นข้างบนแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นชั้น2มีเบาะนั่งตรงนี้ เมื่อกี้ถ่ายรูปกับกัปตันด้วย
นี่ กัปตันเดี๋ยวขึ้น insert รูปให้ดู
Time is barely on our side.
เดี๋ยวไปต่อคิวกันเร็ว
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
รอคิว ขึ้นไปในห้องกัปตัน
And on we'll go.
ถ่ายรูปห้องนักบินแล้วเข้าไปตอนนั่งฝั่งไหนนั่งฝั่งนี้ใช่ไหม
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
เราเดินไปเอาไป
มาแล้วมาแล้ว
เราเดินไปเอา พอได้ปุ๊บมันก็จะดังอย่างนี้นะจ๊ะ นี่ของเรา
ผู้โดยสารหมายเลข2นะคะ จะเป็นระวังนะคะ
ครับ
ทรงวัว
โอเคขอบคุณครับ อันนี้เป็นแอร์โฮสเตสนะฮะ
Finding life along the way.
นอนแห้งแมงเลย <laughs> มาแล้วนะของเราอันนี้747โซดาอันนี้นมพาสเทลนะดูดีสี แล้วก็นี่เค้ก
เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า นี่เค้กกินเค้กก่อน
อันนี้ตั๋วเนี่ยลืมบอกตั๋วเนี่ยมันแลกเครื่องดื่มได้นะคนละ120 บาท โซดา747โซดาเฮ้ยอร่อยอันเนี้ย
อันนี้น้ำนมเหรอนมสตรอเบอรี่
ใช่
เฮ้ยหวาน
นี่ชิมนี่ดูดิ
สดชื่นกินสตรอเบอรี่
เค้กหกแล้วเนี่ย
อร่อย ชึบ เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศภาพดีกว่า
อ๋อตรงโน้นมีที่ถ่ายรูปด้วยตรงเคาน์เตอร์
ตรงนี้เราก็เดินออกมานะคะ มันจะมีที่
ให้ปีกเครื่องบินนี่เป็นปีก ไปกลับกันละ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้นะคะ กด Subscribe ช่องเที่ยวมัน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ เครื่องบินปีกเครื่องบิน